สวัสดีค่ะ พบกับ Wanitda Tarot นะคะ ช่วงนี้มาพบกับความรักความสัมพันธ์ของชาวราศีมีน ผู้ที่เกิดตั้งแต่วันที่ 19 กุมภาพันธ์ถึง 20 มีนาคมนะคะ อาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้างก็คักกันไป อย่าจริงจังจนมากเกินไปนะคะ ฟังไว้เป็น guideline ฟังไว้เป็นแนวทาง นะคะ ของประจำเดือนธันวาคม ให้กับคนที่คลุมเครือและ คนรักเก่าของชาวราศีมีน เดือนธันวานะคะ จากไพ่นะคะ3ถ้วยไพ่ The Lover ช่วงนี้คนรักอาจจะติดเพื่อนหรือเปล่าคะแต่ถามไพ่บอกว่าเขายังรักเราอยู่ไหมเขายังรักยังหลงเราอยู่ค่ะแต่ในที่นี้อาจจะแบบว่า ตัวคุณอาจจะจู้จี้จุกจิกมากจนเกินไปหรือเปล่าในช่วงนี้นะคะไพ่ก็อาจจะประมาณที่แบบเหมือน เราก็ส่องดูเขาแหละว่าเขาทำอะไรอยู่เขาอยู่ที่ไหน เพราะดูเหมือนช่วงนี้เขาทำตัวลับๆล่อๆอยู่จังเลยนะไพ่บอกว่าสี่คทาความรักความสัมพันธ์ของคุณกับเขายังมั่นคงอยู่ แอบมีหึงมีหวงคุณด้วยนะคะคนรักของคุณเขาแอบส่องดูคุณตลอดเวลาว่าคุณมีใครหรือเปล่านะ ไพ่ได้มาบอกนะคะคุณอาจจะไปรักคนที่มีเจ้าของนะคนคนนี้คนที่คลุมเครือเขาอาจจะมีเจ้าของอยู่แล้วนะถ้าดูจากไพ่ สิ่งที่ถูกต้องสิ่งที่ชัดเจน ก็คือเหมือนประมาณที่ความรักความสัมพันธ์นี้มันต้องมีอะไรที่ถูกต้องนิดนึงนะชาวราศีมีน ถามว่าเขาจะชัดเจนกับคุณไหมเขาก็ชัดเจนนะในช่วงนี้8เหรียญค่ะคุณเรียกร้องความสนใจจากเขาอยู่มากทีเดียวช่วงนี้คุณเอาแต่ใจและหัวรั้นมากค่ะถ้าจากไพ่คุณแบบว่า รู้สึกว่าเขาก็คิดว่าคุณเป็นคนที่ใช่สำหรับเขา2ถ้วยค่ะดูจากไพ่เขาก็รักคุณนะคุณก็รักเขาเขาก็รักคุณนะดูจากไพ่ช่วงนี้เขาก็หึงหวงคุณมากทีเดียวนะ ด้วยความที่แบบว่าเขาอาจจะเด็กกว่าคุณหรือเปล่าหรือคุณอาจจะเป็นคนที่ เด็กกว่าเขานะคะด้วยความที่ว่าความรักความสัมพันธ์มีใครสักคนหนึ่งที่มันแบบว่านิสัยเด็กอีกคนนิสัยแบบผู้ใหญ่ นะคะถ้าจากไพ่ก็คือช่วงนี้ก็คุยกันไปเรื่อยๆแต่ถามว่าความรักความสัมพันธ์มันหวือหวาไหมก็ยังไม่ค่อยหวือหวาเท่าไหร่เพราะว่าช่วงนี้คุณจะเป็นคนที่ฝ่าย take action มากกว่า ไพ่ได้มาบอกว่า มีรักก็เหมือนไม่มีรักนะคะปล่อยไพ่ The Fool เหมือน คนที่แบบว่าช่วงนี้ปล่อยซึ่งกันและกันคุณอยากทำอะไรคุณเชิญทำอยู่อยากอยู่กับเพื่อนเชิญค่ะนะแต่ก็มีความหึงหวงอยู่ทีเดียวค่ะเพราะดูจากไพ่เขาก็หึงหวงคุณอยู่เหมือนกันนะคะ อาจจะเป็นชาวราศีเมษราศีเมถุนราศีตุลค่ะที่เข้ามาเกี่ยวข้องในความสัมพันธ์นี้นะคะ มาดูซิว่าคนที่คลุมเครือ เขาอยากบอกอะไรคุณ ขอไพ่ค่ะ เขาอยากบอกอะไรคุณคะ ดูจากไพ่นะคะ สามกระทา เขาอยากไปกับคุณน่ะให้มันถึงฝั่งเขามองถึงอนาคตข้างหน้ากับคุณค่ะที่เขาเงียบๆอ่ะ เขาคิดอยู่ตลอด มีการวางแผนให้กับชีวิตของคุณกับเขาตลอดค่ะนะเขายังรักคุณอยู่แหละนะด้วยความที่แบบว่าจริงๆความรักความสัมพันธ์ของคุณมันเป็นสามดาบ มันเป็นรักสามเศร้าแหละแต่เขาก็เข้าใจเหมือนกันว่าคุณก็พยายามที่ take action เขาเห็นความดีของคุณค่ะชาวราศีมีน ต่อให้คุณมีตัวเลือกเยอะนะ ถ้าดูจากไพ่ก็คือเหมือนเขาก็เห็นว่าคุณน่ะเป็นคนที่มีตัวเลือกเยอะคุณเป็นคน friendly เป็นคนที่แบบเข้ากับคนง่ายเนาะในช่วงนี้เขาขาดคุณไม่ได้ค่ะ มีไพ่ Judgment เขายังขาดคุณไม่ได้แต่เขาก็มองจุดบกพร่องอยู่เหมือนกัน จุดบกพร่องในที่นี้เขาอาจจะมีอีกคนนึงของเขาซึ่งจริงๆเขาก็อยากให้มันหยุดนะแต่มันยังหยุดไม่ได้อะยังมีความลังเลอยู่ก็คือด้วยความที่เขาอยากจะเริ่มต้นกับคุณแหละไพ่ Temperance แต่ก็มีครอบครัวเข้ามาเกี่ยวข้องในความสัมพันธ์นี้เนาะไพ่ได้มาบอกค่ะ8ดาบ เขาก็อึดอัดใจเหมือนกันกับการที่เขาจะต้องคบคุณแล้วก็คบอีกคนนึง ซึ่งในที่นี้ก็คือเหมือนพยายามที่จะแบบเหมือน คิดอยู่กับตัวเองอยู่เหมือนกันว่าจะเอายังไงกับชีวิตดีคือจะเลือกคุณไปเลยจะดีไหมหรือควรจะนิ่งๆดีคือจะควบสองเลยดีไหมไพ่บอกว่าจริงๆเขาก็อยากที่จะมาเริ่มต้นอะไรใหม่ๆกับคุณให้เป็นครอบครัวมากกว่านี้ นะคะแต่ช่วงนี้เขารู้สึกสังเกตว่าคุณดูเหมือนคุณเป็นคนเจ้าชู้จังเป็นคนที่แบบมีตัวเลือกเข้ามาหาเยอะแยะไปเลยนะคะบางครั้งเขาก็อยากที่จะแบบ ให้คุณหยุดอะในเรื่องพวกนี้ ซึ่ง ประมาณที่ว่าเขาก็คิดว่าคุณอยากจะหาตัวเลือกใหม่ๆอยู่ตลอดเวลานะไพ่บอกว่า Judgment ค่ะ เขายังมีคุณยังอยากมีคุณที่เงียบๆนิ่งๆอ่ะไม่ใช่อะไรนะเขายังอยากมีคุณอยู่ค่ะยังอยากที่จะไปกับคุณอยู่นะ อาจจะเป็นชาวราศีกันค่ะราศีธนูที่เข้ามาเกี่ยวข้องในความสัมพันธ์นี้นะ มาดูแนวโน้มความรักความสัมพันธ์ของชาวราศีมีนดีกว่าค่ะ จะเป็นในรูปแบบไหนคะ ขอไพ่ค่ะ Wheel of Fortune มันจะมีการเปลี่ยนแปลงที่ดีค่ะ เขาอยากที่จะสานสัมพันธ์กับคุณต่ออ่ะเขายังคิดว่าคุณเป็นคนที่ใช่แต่เขาก็รู้ตัวเหมือนกันว่า ให้ความชัดเจนกับคุณไม่ได้แต่เขาจริงจังกับคุณนะคะชาวราศีมีนอาจจะเป็นรักที่แบบว่ามันมีบุคคลที่3ที่เข้ามาเกี่ยวข้องแต่เขาบอกไว้เลยว่าเขารักคุณค่ะเขาแคร์คุณมากนะคะชาวราศีมีนเขาอยากเริ่มต้นแต่ในที่นี้เขายังเปิดเผยคุณไม่ได้ นะ คุณจะยอมให้เขานิดนึงได้ไหมคะชาวราศีมีนไพ่ The Star ค่ะ สิ่งที่คุณหวังเอาไว้มันจะได้ดั่งที่คุณหวัง คุณจริงจังในความรักความสัมพันธ์นี้มากจริงๆคุณต้องการความชัดเจนแหละ ไพ่บอกนะคะมีเกณฑ์ที่จะมีลูกนะช่วงนี้นะคะชาวราศีมีนมีโอกาสที่จะมีลูกค่ะ ถ้าใครยังไม่พร้อมก็ป้องกันนิดนึงนะ จากไพ่นะคะหนึ่งกระทา ด้วยความที่แบบเหมือนเขาอยากเริ่มต้นแต่ในที่นี้เขาให้ความชัดเจนกับคุณไม่ได้ค่ะเขาอยากให้คุณมีความสุขเขาอยากให้คุณแฮปปี้นะคะด้วยความที่แบบว่า ช่วงนี้คุณอาจจะกดเขาบ่อยแหละก็เลยประมาณที่ว่าเขาอาจจะปล่อยให้คุณอยู่คนเดียวบ้างคือในความรู้สึกที่คุณก็อยากที่จะแบบพักร่างเหมือนกันเพราะว่าจริงๆคุณต้องการความชัดเจนคุณไม่มีความชัดเจนให้ฉันเลยอะไรประมาณนี้ ซึ่งในขณะที่แบบว่า เขาก็ยังตามคุณอยู่นะเหมือนประมาณที่ว่ายังง้อคุณอยู่มี5เหรียญ ยังง้อยังเสียใจ อารมณ์ประมาณที่ว่าถึงจะคุยกันแล้วขัดแย้งกันก็ตามไพ่บอก5เหรียญเขายังอยากที่จะง้อคุณยังอยากที่จะไปกับคุณแต่เขาก็เห็นคุณอยู่เหมือนกันว่าคุณเสียใจ นะคะไพ่เดอะซันค่ะความรักความสัมพันธ์น่ะ เขาคิดว่ามันมีทางออกเขาคิดว่ามันจะทำให้มันดีขึ้น อาจจะเป็นในรักที่แบบอาจจะไม่ชัดเจนแต่เขาจะทำให้มันดีขึ้นเรื่อยๆ เหมือนประมาณที่ว่าเขาไม่คิดหรอกไอ้หลังๆเนี่ยเขาจะคิดไปข้างหน้ามากกว่า เขาอยากจะพาคุณไปถึงฝั่งนะ ในช่วงนี้คุณอาจจะแบบว่าอยากอยู่คนเดียวก่อนอย่าเพิ่งกวน พอรู้สึกว่าคุณเนี่ยเสียใจมากกับความรักความสัมพันธ์นี้ มันมี9เหรียญค่ะ9เหรียญในที่นี้ก็คือเหมือนประมาณที่ว่าขออยู่คนเดียวก่อนนะอยู่กับตัวเองก่อนอยากรู้ว่าจริงๆยังต้องการกันและกันหรือเปล่า นะคะถ้าจากไพ่ก็คือ2ถ้วยคุณยังต้องการและกันอยู่ต่างคนต่างรักเห็นไหม ต่างคนต่างรักค่ะ2ถ้วยแต่ไพ่ได้บอกว่าให้คุณใจเย็นๆค่ะกับรักความรักความสัมพันธ์มีไพ่คนท้องขึ้น2ใบเลยนะ ให้ระวังนิดนึงนะคะ อาจจะพลาดพลั้งได้นะเห็นไหมไพ่คนท้อง นี่ไพ่คนท้องค่ะ แล้วคือบวกกับว่ามีไพ่เดอะซันขึ้นมาไง ในสำหรับที่นิดเปิดก็มีโอกาสนะให้ระวังนิดหนึ่งถ้าใครยังไม่พร้อมแต่ถ้าใครพร้อมแล้วก็นิดก็ดีใจด้วยค่ะนะถ้าความรักความสัมพันธ์ของคุณแฮปปี้อยู่แล้วแค่มาเข้ามาดูเฉยๆ อะไรประมาณนี้นะคะ สิ่งที่คุณหวังไว้คุณจะได้ดังที่สมหวังนะ อาจจะเป็นชาวราศีกุมค่ะ อาจจะเป็นพ่อไม้หรือแม่ไม้ที่ผ่านการแต่งงานแล้วนะ อาจจะเป็นชาวราศีกุม คนที่คลุมเครืออยากจะบอกอะไรกับชาวราศีมีนคะ ขอไพ่ค่ะ เขาอยากเจอคุณ เขาอยากจะบอกคุณว่าทำไมช่วงนี้คุณมีตัวเลือกเยอะจังเลยเขาไม่โอเคค่ะเขาไม่โอเคกับการที่คุณมีตัวเลือกเยอะนะคะเขาก็หึงหวงคุณนั่นแหละ เขาอยากให้คุณแบบว่าอยู่นิ่งๆหน่อยอย่ามีตัวเลือกเยอะเลยได้ไหมเขาขอประมาณนี้ค่ะ ขอไพ่แนะนำหน่อยไพ่แนะนำค่ะความรักความสัมพันธ์ การให้อภัยซึ่งกันและกันค่ะความรักความสัมพันธ์ของคุณมันแบบ มีการเปลี่ยนแปลงที่ดีเห็นไหมมีไพ่พระค่ะ คุณอาจจะขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้กันและกันเนาะไพ่บอกว่า มีเกณฑ์จะท้องนะ ชาวราศีมีนไพ่เด่นมากค่ะถ้าใครยังอยากจะมีจริงๆหรือมีลูกยากขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์ค่ะคุณจะมีเกณฑ์ที่จะมีลูกไพ่เด่นเนาะ มีเกณฑ์ท้องจริงๆมาดูให้กับคนรักเก่าดีกว่าค่ะคนรักเก่าของชาวราศีมีนค่ะ Judgment คนรักเก่ากลับมานะจ๊ะ Two of Wands ใครที่รอคอยอ่ะ มีเกณฑ์กลับมาค่ะ ใครที่บล็อกกันนะก็มีโอกาสที่จะปลดบล็อกค่ะ คือเขายังรักคุณอยู่แหละ แต่ด้วยความที่คุณเป็นคนที่หัวรั้นคุณเป็นคนที่แบบไม่ปากอย่างใจอย่างอารมณ์ประมาณนี้ค่ะ ไพ่ The Fool ว้าว เหมือนคุณแบบว่าขอโสดดีกว่าไม่เอารู้สึกว่าคุณปิดกั้นกับคนรักเก่านะถ้าดูจากไพ่ แต่ไพ่บอกยืนยันเลยมีการวนกลับมาค่ะ มีเกณฑ์ที่จะมาเจอกันด้วยมีเกณฑ์ที่จะสื่อสารและพูดคุยนะคะมีไพ่1เหรียญค่ะ8เหรียญนะคะ คืออาจจะเป็นการที่เขาพยายามเรียกร้องความสนใจจากคุณนะอยากรู้ว่าคุณเป็นยังไงบ้างถ้าดูจากไพ่มี1เหรียญค่ะอาจจะมีการเงินเข้ามาเกี่ยวข้องหรืออาจจะเป็นของขวัญก็ได้ค่ะเขาอาจจะแบบมายื่นโอกาสของขวัญปีใหม่ของขวัญคริสต์มาสอะไรประมาณนี้ค่ะ คือจริงๆมันจบกันเพราะเรื่องบุคคลที่3เนี่ยแหละมันเลยทำให้เลิกกันนะ คุณโกรธมากค่ะ พี่สือ ดูจากไพ่ก็คือเป็นการที่แบบว่าคุณก็เลยบล็อกเขาไปเลย ทุกอย่างเขาคนรักเก่าคุณจะแก้ไขปัญหาตรงนี้นะถ้าดูจากไพ่เขาแอบส่องเขาแอบดูคุณตลอดเวลานะคะ7ดาบเห็นไหมเขาทำตัวลึกลับตลอดเวลาเลยนะ คือจริงๆอ่ะ เขาก็เห็นกับสิ่งที่คุณกำลังเรียกร้องความสนใจจากคนรักเก่าเขาเห็นคุณหมดทุกอย่างค่ะ นะกลับกลายเป็นว่าเขาอยากที่จะกลับมาหาคุณแล้วอยากกลับมาเริ่มต้นใหม่กับคุณแล้วค่ะ แต่ในที่นี้คือการกลับมาต้องดูด้วยการกลับมาเป็นคนรักเลยหรือเปล่าหรือกลับมาเพราะความห่วงใยกลับมาเพราะว่า ห่วงและกักเราอยู่หรือเปล่าเดี๋ยวนี้มาเปิดให้ดีกว่า ไม่มีชาวอะไรเนาะเดี๋ยวไปต่อดีกว่า ขอไพ่ค่ะ เขาคิดยังไงคะ กับการที่กลับมา หาชาวราศีมีนมาเพื่อหวังผลประโยชน์อะไรหรือเปล่า ไพ่โดยแฮงแมน เหมือนเขาคิดมากคิดหนักแล้วอะว่าเขารักคุณจริงๆ เขาเสียคุณไปไม่ได้ค่ะไพ่บอกเลยสิ่งที่ถูกต้องคือเหมือนประมาณที่เขาอาจจะคิดในเรื่องราวต่างๆทุกๆอย่างแหละว่าจริงๆอะ เขาเสียคุณไปไม่ได้ คือเขารู้ตัวว่าเขาหัวร้อนมากกับการที่เลิกกับคุณไป คือใจร้อนจนเกินไปไพ่บอกว่า เหมือนคุณน่าจะไม่ให้โอกาสนะเพราะมีไพ่ The Hangman นะคือเหมือนเขาได้เสียคุณไปรักอะแต่เหมือนต้องพักร่างอะเหมือนหาที่พักใจ8เหรียญค่ะเขาก็เรียกร้องความสนใจจากคุณอยู่นะคำพูดต่างๆเขาอยากจะพูดคุยกับคุณก็คือการดูมี1เหรียญขึ้นมาอีกแล้วเนาะ ไพ่ได้มาบอกนะคะอาจจะมีเรื่องของการเงินเข้ามาเกี่ยวข้องในความสัมพันธ์นี้นะพูดเลย ก็มีการพูดคุยแหละ คือเหมือนความรักของคุณมันยังตัดกันไม่ขาดนะ ไพ่บอกว่า มีโอกาสที่จะได้ทะเลาะกันด้วยค่ะ นะไพ่ Hermit กับการที่เขาเงียบนิ่งมานานแล้วคือแบบ จริงๆเขาเจ็บนะไพ่หกคทาเขาอยากจะเอาชนะคุณตลอดเวลาว่าเขาคิดว่าเขาถูกต้องอ่ะเขาก็อีโก้เหมือนกันค่ะถ้าดูจากไพ่ก็คือเหมือนเขาก็รู้สึกว่าคุณอีโก้ใส่เขามากไพ่บอกเลยคุณมีชัยค่ะ เขาอยากเอาชนะคุณแต่เขาเอาชนะคุณไม่ได้ค่ะไพ่บอกเลยสิ่งที่ถูกต้องสิ่งที่ชัดเจนที่สุดคือตัวคุณ ถ้าดูจากไพ่ก็เหมือนประมาณที่ไพ่ The Chariot เขายังอยากที่จะเจอคุณค่ะมีไพ่ The World ค่ะ มีเกณฑ์ที่จะได้เจอกันและอาจจะไปเที่ยวด้วยกันก็ได้อาจจะเป็นชาวต่างชาติต่างถิ่นต่างแดนนะคะหรือเขาอาจจะมาเจอคุณ อาจจะเป็นชาวราศีกรกฎค่ะ ราศีกัน ที่เขามาเกี่ยวข้องแล้วก็ราศีตุลค่ะ มาดูแนวโน้มความรักความสัมพันธ์ของคุณดีกว่าค่ะว่าจะเป็นในรูปแบบไหนของ ชาวราศีมีน จริงๆการกลับมาของเขาอ่ะ ก็คือยังรักคุณแหละ อาจจะมีเรื่องของการเงินเข้ามาเกี่ยวข้องอ่ะมันเลยเหมือนประมาณที่จะต้องเคลียร์หรือพูดคุยกันก่อน ไพ่บอกค่ะ แนวโน้มความรักความสัมพันธ์ของคุณจะกลับมาเป็นคนรักเลยหรือเปล่า ไพ่ The Fool ค่ะเหมือนคุณปล่อยนะ6ดาบค่ะเหมือนคุณอยากอยู่ในที่พื้นที่ของคุณค่ะ ไพ่ Two of Wands คือความรักความสัมพันธ์นี้มันต้องใช้เวลาหน่อยมันมีเรื่องบุคคลที่3ที่เข้ามาเกี่ยวข้องในความสัมพันธ์แล้วอะถามว่ารักอยู่ไหมก็รักอยู่แหละไพ่ The Chariot ก็เหมือนประมาณที่ว่าเขากลับมาจริง คือเขาต้องการความมั่นคงอ่ะชาวราศีมีนต้องการความมั่นคงค่ะเขาเจ็บกับคุณมาหนักมากเลยนะชาวซอง ชาวราศีมีนเจ็บกับคุณมามากเยอะเลยอาจจะเป็นชาวต่างชาติต่างถิ่นต่างแดนนะก็มีเกณฑ์ที่จะเจอกันนะคะไพ่บอกว่ามีการพูดคุยการสื่อสารมีไพ่ The Devil คุณยังตัดกันไม่ขาดนะใช่ไพ่บอกว่า The Fool จริง The Fool ในที่นี้ก็คือเหมือนคุณก็โสดก็คือยังไม่กลับมาค่ะในช่วงนี้นะยังไม่กลับมาเป็นคนรักแต่มีการพูดคุยและการสื่อสารไพ่หนึ่งเหรียญขึ้นมาตลอดเวลาในเรื่องของการเงินของคุณเข้ามาเกี่ยวข้องในความสัมพันธ์นี้สี่คทาค่ะความมั่นคงความรู้สึกยังมั่นคงอยู่ก็พูดง่ายๆชาวราศีมีนยังมั่นคงอยู่ก็มีเกณฑ์ที่จะได้สื่อสารและพูดคุยแต่ความรักความสัมพันธ์ของคนรักเก่ามันต้องใช้เวลาค่ะคุณเจ็บมาเยอะนะ มันเหมือนประมาณที่ว่าคุณขอคิดก่อนในความรักความสัมพันธ์นี้นะไพ่ The Devil ยังตัดกันไม่ขาดค่ะเพราะน่าจะมีเรื่องของการเงินหรืออาจจะเป็นเรื่องของลูกด้วยกันหรือเปล่าถึงจะต้องสานสัมพันธ์หรือพูดคุยกันอยู่นะคะไพ่ The Star ค่ะ ยังอยู่คนละ moment ที่ต่างคนต่างอยู่ค่ะยังไม่มีการกลับมาคืนดี ถ้าอยากกลับมาคืนดีใช้เวลาค่ะ2กระทาและคอยติดตามคลิปนี้ต่อๆไปนะว่าจะได้กลับมาไหม อาจจะเป็นชาวราศีมังกรราศีกุมค่ะหรือชาวต่างชาติต่างถิ่นต่างแดนแล้วก็ชาวราศีกรกฎค่ะ มาดูซิว่า เขาคนรักเก่าเขาอยากบอกอะไรชาวราศีมีน ขอไพ่ค่ะเขาอยากบอกอะไรชาวราศีมีนคะ5ใบ ว้าว ถ้าดูจากไพ่นะมันมีการวางแผนแหละเขากำลังสับสนอยู่เหมือนกันว่าเขาจะเอายังไงกับคุณดี นะคะเขาก็อยากพาคุณไปถึงฝั่งพูดง่ายเขาก็อยากกลับมาคืนดีแหละถ้าสมมตินะคะเหมือนประมาณที่ว่าเขากลับมาหมอไม่เห็นชัดเจนเลยไพ่บอกว่ามีการวางแผน เขาแนวโน้มอาจจะกลับมาเป็นคนรักกับคุณก็ได้ค่ะถ้าใครยังไม่ได้แต่งงานก็มีการวางแผนที่เขาอยากที่จะแต่งงานกับคุณค่ะอยากจะพาคุณไปให้ถึงฝั่งนะ ขอไพ่แนะนำคน รักเก่าค่ะ3ใบ โปรดไว้ใจในความคิดของตัวเองนะคะ การให้อภัยซึ่งกันและกันค่ะการอโหสิกรรมให้กันและกัน ไพ่บอกว่าการลาจาก ดูเหมือนชาวราศีมีนน่าจะไม่ตอบรับดีเนาะเหมือนชาวราศีมีนปล่อยอะ อารมณ์ประมาณนี้คือเลิกก็คือเลิกแต่การให้อภัยซึ่งกันและกันดีค่ะไว้ใจในความคิดของตัวเองสักนิดนึงเนาะ นี่ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้กับนิดด้วยนะคะใครอยากดูส่วนตัวแอดไลน์ข้างล่างนิดพูดอะไรผิดไปก็ขออภัยไว้ในที่นี้นะคะสวัสดีค่ะ